ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณเพื่อนพี่ๆทุกท่านด้วย เอาไว้ออกก่อนไปร่วง อนุเฮปันดานะผู้เดิมอยู่ที่เดิมที่เก่า ไม่ได้รดน้ำเอาแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปรดน้ำวันถัดไปนะ หากยังอยู่ต่อ ก็คู่นี้ สี่ร้อยแปดสิบ บาทก็แล้วกันนะ อันนี้ราคา ราคานี่แหละ ราคาขาดทุนไม่ต้องถาม <laughs> ถาม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้นะครับผม อีกไม่นานครับผม ขาดทุนแต่ก็ขาย อันนี้ตัวนี้อ้วนๆนี่นะใหญ่ๆอ้วนๆอยู่นะ อันนี้จะเป็นเอกมงคลนะ เอกมงคลเป็นในชั้นเดียวครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นโชกุนนะโชกุน อันนี้จะเป็นหนวด ปลาหมึกนะหนวดปลาหมึก แบบนี้นะ สามตัวนี้สามร้อยหกสิบบาท สามตัวนี้สามร้อยหกสิบบาทราคารวมส่งทุกอย่างครับผม ก็มาเท่านี้ครับผมเดี๋ยวต้องทำงานบ้านก่อนครับผมครับผมทำงานบ้านก่อนก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ก็จบเลยนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ